บายยังไงนี่โอ้โหโชคการสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนขเนอรนี่บ้าร้อนกะพ้ากันออกมะนาคือเก่าพี่น้องสบายดีเพื่อพี่น้องสบายดีนะนะสบายดีโอ้ยิ้มเลยนะโอ้ขึ้นหาวบูดแท้ดินดีสบายดีในดินดีน้องยินดีเนาะทางดางก็คือน้องยินดี ตนทายเหือเฮาก็เอาให้มันไไว้แน่เนาะมื้อนี้เฮาก็สิออกมาหน้ามาเบิ่งหน้าคือเก่านะพี่น้องอยู่หันอยู่้าคือเก่าแลก็เบิ่งงัวนําเนาะเีนงัวนําตอนนี้เฮากงทายเือมื้อหน้าใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้น้ํา็ขึ้นแน่นอนึงเนาะน้ําม แต่ว่าน้ำมัวร่ายแห้งเพร,ราะว่นาน้ำน้ำเสะที่มันไหลออกไปใส่มันขึ้นพี่นอ้องมันขึ้นแล้วมันก็เห็ดให้น้ำห่วยไหลออกบ่แห้งเนะะาะเพราะว่ามันดันกันเขียนะยิ้มเนียิ้มเนียิ้มเนียิ้มเป็นที่ดุสบายดีแน่ไม่ สบายดีพ่อแม่พี่น้องนเนี่ยตีถูกใบเดี่ยวไม่เกาะอะไรกับโคตมกุชม <c oughs> ไปพอกันยู่หน้าเลยพ่อแม่พี่น้องมาหอดเที่ยงเนาะพี่น้องขึ้นหอดเที่ยงเดียวกันมาหอดไอ้ภาพพ่อแม่พี่น้องไปเบิร์นเขายูาุ่ยยน้าเนาะอัปเดตอัปเดตบาเนี่ยเอารบวนด้วยซ้ำเป็นเขียวๆหล่ะจังน้อยเห็นด,ดิเดี่ยวเขียวนัน่นะเนาะ ไอ้ดอนกับไปเอางวออกพูดอยู่ไปนะอาพุลอยากเมือนเมือแน่นอ่ะเป็นอึมครึบมือนี่ทองพระคือเก่าหมดจะเสามากคนจะโมคอยเห็นแดดดอกสวงนี่จะเหมือนพลเนื่ออยู่ให้นี่ว่าน้ำดังมู่เนาะกับโมคอยจะออกบบท่านออกนะออกกับโมคอยยังงามปาน่ายดอกพี่น้องเพราะว่าโมคอยไม่แดดเนาะมันโมแดดคันมันแดดก็คือสิงามอยู่หรอก ออกดีเข่าออกดีแต่ว่าครับมันแดดหน้าบ้านให้หนาเที่ยงครับเรได้เอาเนาะเป็นมืดมืดเนาะให้นี่บ้านก้อนหมู่แกนเ,เนี้ยเอาแน่นี่เป็นทางห้างมืดพน่ะทางผู้มืดเนี้ยน,น,นี่กับโมตกดอกม่ว่าเนี่กับมืดคือกันแต่กับโมตก โดยโดยผูดเบิ่งนกพี่น้องความลายนี่แด็กก็สิได้ออกมาหน้าเด้อกระยอนมามาเผานกเผานูเนาะนุกลายเด้๋ยวฮะสิมาเบิ่งไอ้ดอนใส่หม้อองไว้เนาะถือหม้อมานับมื้อนี้เทว่าพอได้กินปลาใส่ไว้เทว่าถือพอได้กินเพชเนาะกินฮะ่างว่าเนี่เฮาหากับบ่ได้ ขั้นเบดยังเป็นช่วงๆอยู่พี่น้องเลยใส่ไว้หดอันดีใส่ไอ้ดอนใส่หม้อไว้พอได้ยามกินเพลจสี่หันตัวก็พอใปีิงแจ็กเด้ มีน้ำมันก็ต้องมีปลาวาซัน <c oughs> ใส่ทิมใบนี่แหละหมอเพน่เพลท่ากับลูกมายามเอาเนาะ <c oughs> น้ำหวยกับมากมาแค่จุดสิเต็มพังเลยปลาใบาเพ่นใส่อยู่นี่แหละปูตอนเพนปุดัชิมะทายให้่อเมฟีน้องเบ่งพบกับไอ้ดอนด้วยมายามนะเฮ้ยเนาะหลังจากที <c oughs> มาลอนใส่มองแล้วเนาะใส่มองไว้แล้วมาลองทิ้ไปปักเบ็ดไว้เนาะปักเบ็ดไว้น้ำเนาะอันนี้กับเบ็ดบอนตั้งแต่ปีกลายผมเห็นพี่น้องพอปีนี้ท่านได้เห็ดใหม่เนาะมันก็ยังดีอยู่เบ็ดทางสีเอาไปประมาณชิมหาลังเนาะไปปักไว้เนี่ยบอลอนกับขุดมาเนาปักไวหยันหยันมองมันหยันยันมาได้เนาะพี่เนาะปักเบ็ดไว้น้ำปักเวทไว้น้ำนี่กั วันข้าสิพยายามตอนเพ็ญย,ยามันมองมันบัดตื้อโอ้ไปพักที่คนไหนไปนอนหา,อาไปสิหาลังสิมานอยู่บ่ได้สิมีปลาอยู่บ่ได้มันเกิดปลามันมันวันท่านมิกอยู่นะปีนีนมันฝนตกฝนตกมันบอกคอยสมบูรณ์ปลาไดปีนปกติมันก็ได้อยู่หรอกปลาถ้าเห็นบอกอึดปลา กอนตกมันมอนดีนี่ใช้ใช่ชุช่มนี่ทาชุ่มนี่ไปเลยเนะาะไปทาชุ่มนี่ไปเลยฮอร์ด่วนจนเบ็ดชิมหาดังผู้ล่นพี่น้องตอนไปเ่องกันที่ไซคันเตอใส่เวทเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนะา,นนานนะนนะไม่ได้ภาษายามพี่น้องุ่นแหละอีกจัก ชโม่งนุ่งหรือชั่วโมงปลายเนาะแต่ว่านอนทายามวันฉีดเหรือบวไดลยวันสีถือหรือบวชถือฉีดเกินเพชรอยู่เด้เนาะลางไพ่อยู่จุ้งหลุดน้ำกันพี่น้องเลยลองทิ้งกันรับเทียงค่ะลางไพ่อยู่จุ่งมีน้องเอ้ยยุย้งมันได้ได้เพรามันอยู่มันอยู่ไก่มันป่าเนะาะพ่อ้โห วันอุดนบรรยากาศพี่น้องเลยไปทาพยายามน้บกันพี่น้องปุณะใกล้ๆสิเที่ยงปุณะจะเอสบายดีนะหนุสบายดีแน่ตอนนี้น้องํำคิงกับตื่นเนาะเลเนาะหน้าบูแถบตะเห็นกล่องแหละหยิบแน่หยิบแน่ตอนนี้กับเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงไปเนาะเพ่งตึงๆ้ะ เอาไปยาเม็ดกันพี Jamie, well. ่น้องไปยาเม็ดก่อนที่ด้กินในอยากอยู่ดเป็นตะถืออยู่ดีเพราะอันท่านหอดแยมันสนุกปลามันสนุกเนาะท่านหอดแยมปลาดุกมันก็อยู่ในสวงที่ว่ามันก็สิหากินแย่แน่ใส่เวทใส่หมองก็มันจะถือถ่ายแยมปลาดุกแล้วบอึดพี่น้องเลย pháo mình nhựt thương <laughs> cụ nó. I <laughs> đó nó. Biyam phong mê sĩ thư kia thử kia bò. To kì nằm đẹp. Tong lang đẹp. Tìm Mình yêu. Mì thử nằm ngoài <laughs> kia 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 นิ่งกมิดเอืออือ,อนอน <c oughs> <c oughs> ไปบ้านใหม่ไปบ้านใหม่ยามชื่อน,นอกมานะ่าจะคิดมากูอ่ะ <c oughs> บ่ถือบ่ถือ ហោៃកូមពា ußen ័្រ្้ capacity》ហោៃដែលធាធរឿៀឬាសជាវ ᧀ ដែលនេងចាត្រេ elektron dev 어나ជាពិនទុំកទូ �ism ះសើងឪឍ chị đi phiền đâu, bố, mì phú, bố mì ờ. mì không có phù bố không có ba, ơ, từng gamet, trong lăng từng Tìm -tìm -tìm. nón, mít im chìm, nón, Cháy lăng này có mít đi, ư, ư, ba vẫn này phi ừ. ừ. này. <cười> <cười> ba gì ba cái dán đó rồi <laughs> tôi đi vào phi đoạn này em vâng xem này con mít phi đoạn này ô bò mì bò mì này, ba cái dán tôi đi vào phi đoạn tôi là có bố, mì

ปลาคายังตัวหนึ to to ่งพ you know, ี่น้องมันท่านหอนี่หามใส่เบ็ดพี่น้องเอ้มันปลามาทันโกมัาบวถือแค่เนาะไปเราจะไปยาหมองกันพี่น้องเอ้ไปยามเมืองมองเนาะเีล้วไปยามเมืองตะคายตะไคร้ลักปลาเนี่ยเนาะฝั่งเตะกันตะคายเนาะฝั่งลาวเอื่นมองเราจะไปยามเมืองมันจะถือรูปถือเนาะมันสีแดงกินเพลินบ่ไปแต่ปลาคายังตัวเดียว Là, buôn, đấy, bà nhẹ, tôi đi, hành Trung Việt cái đại ba khay nhẹ ba, nên... à, cái lại, ba Yam con. tham tô cả ông đó tìm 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 tìm. <laughs> Nó gì chúng ta một cái yam nó một phạo cụ đó yam ừ, như thế nó mới đẹp cái à, cụ quá đây là cái miếng trời nhẹ ở vừa hả? Nhà ở vừa phun ui เ<อ>สียงเพลตุ้มๆ่จนะคือมีปูมีปลายามไปเป็นสิบเ่องนะมองกระขาดนะ้มอมันตาพรท่านนกนะมนาทออ่านหะหเนยมันใส่หรอหนอเอ้ยนักับพท่านนอ่ากับท่านเด้ขืนนาย มันกับคสใสเพราท่านถือสันนมีคนใสท่านหอนย้กมันหิบหังเลยปลาท่านลปลาท่านล่งเออเออไ้เฮยมีปูมีปลาอยุ้ยะัดหนิดจ่อยบอยแบบอยู่ หานเพนเนี่ยโอ๊ยเกาะกันเป็นวัดอ้าวถ <c oughs> ่ายเอาอีกยังอันนี้คือ <c oughs> มีปูมีปลาเราพี่น้องเอ้ย <c oughs> เงียบชิบอยู่ยังเคยจะมาบทต,ต่ำบตูบตี So, đi chào mọi người. So, bì, bì, chào mọi người. Oh, gửi vào bà tìm, bì, chào mọi người. Come chào bay, chào mọi người. Bye, chào mọi người. ต้มอะได้กินสักดีสักเลชิปปลาตัวตัวตัวหนึ่งเฉยจ้ะตัวเบ็ดก็ได้ตัวหนึ่งตัวหม้อก็ได้ตัวหนึ่งกูมีปลาโอ้ มอเนี้ยชงไซปลาตาบอดสองไซปลาตาบอดพี่น้องเลยชุดเลยพี่น้อง <laughs> ใส่มองกระเล็ดเดียวใส่เวทกระเล็ดเดียว <laughs> ปอ<ะ>ือผมตั้งมาคุ่งลวกคักเขาคือเก่าแหละในกระจีปลากินน้ำไปอะไรตอนนี้พี่น้องเลยอาหาร <laughs> <laughs> อาหารใช่จ <laughs> <c oughs> ังเลยลวกคักลวกคักน้องแม่น้องพิ่มันเก็บคักมาลวกก็ เก็บอยอดบักอือมาดูเก็บยอดบักอือในมาดวกในสวนนี่บักคุ้งน้ำน้องิีตั้บักคุ้งแงนะพี่น้องเลยคนกินแต่กินแต่ตั้มมาคุงอันนี้เ้ากระจีปีงปลานดัเนาะจีกับปูแล้วก็มีโค้งไก่น,นัมเนาะปล้าโค้งไก่มาดอนจะเอามาเอามาปีงเอามาใส่ตุ่มพี่น้องนี่เ,เห็นอคอมเมนต์เนาะว่าลองเอา ของไก่ใส่เนาะปิฝงปิีงเลยก็ผักฝากแต่เอาใส่มาลองก็จะมาลองเบิงนะ่งเนาะเพามันสินได้ผลือบ่อร้อยมาปิงน้อยหน,นึ่งนะนี่ครับจะมาเอาเอามาปิง <laughs> ปิีงให้คนกินก่อนนี่ <laughs> กินกับตับาุ้งน้ำเนาะเด <laughs> ี๋ยวกับปลาเนาะน้ำเ <laughs> ค็งคจัดการ <laughs> ปีง,าางน้ำค็งเห็นนางหรือ bà, bà. thượt mõng cả tuối bà thượt mõng tuột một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  tuột mình tuột một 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 ปกติมันจะหมดใอันนี้ม่ว่านปีมันะเน่าอะไรจัดขันจัหน,นีอันนี้ันมันตามาทานดุกนะขัะะนไว้ให้มันหนีอันนี้ไไก่ดีืเปาเายังสีเอือบอยู่แล้วค่ะเออใส่เกลือโดดใส่เกลือโดด นเกลือใส่เลยก็แล้วน้ำมันมันเอาออกปลาไปให้ปลากดตรกินมันต้องย่างมามกับเกลือกับเาะแล้วแช่เลยนะกับปูกับไตงองอยู่ทำการตำาระคุงเนาะ Tamah ungg Aduk jauh Mereka mempunyai makanan yang dikenali sebagai tamah ungg Betul yeah. Tamah ungg juga Memang mempunyai makanan yang dikenali sebagai tamah ungg <laughs> Tidak <Padae>. sedap <Pial>, Kacau <laughs> มีหลวงพักมีมีพักกระทินมีพักอีเดมีอะก็มีบัวรพะกรลมปาก่อนน้อยชุกกะวาปีงไก่นาไม่ไวชูนะไก่เนาะอารบัลาฮากะปูฮาชุกกระดปูนี่โอ้ยุกจนไหม

ผูงสูอีกคนนิดหน่อยโอเคมามามา,มาใกล้ห้อกินข้าวน้ำกันเนอะพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนเนอะกินข้าวกินข้าวกินข้าวเที่ยงตามหมากุ้งก็เก้าพีาา่น้องปูกับปู้ื่อชึ้นใหม่ ขาขาข้าวกระปูกเอ้าหยอกครับข้งอึอื้อหืออืมอือเอาเนื้อไหมหนุกเอาปลาครับปลาหรอปาลากรด้างไเอาไปดีกว่าดังดี ภาคอีโดนยักัตามภูมิาคภาอีดนเฮ้ยภคขนาดละภูมิอะ ตัวเดียวปลาปลาเทม้อเลยตัวเดียวปลาใ่หม้อหนะเ้ากบมาอะพรปลากันล่ปลาใช้เม็ดกันเ,เ,เลยตัวเดียวยากนต่โตเนาะกินช้มนี่ ตาดิดด้โอ้เพชรขากี่น้องเอ้ยตงโมขุมขาววเอากับไก่บ่ไก่เอามือเบนี่เข้า จำมะุ่งนี่กับโเบื่ออนนด์อัี้เท่าไรยูคุมเมืองซีพีน้อง <c oughs> สอบน้องไปเนาะสำรักทิ่ดีกับสิจบลงเพียงตอนนี้แนละ้วพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในะพวกเขาได้เลยสบายแม่พี่น้องสบายดีสบายดีนะ่ะลูก